ฉันรู้แล้วนะว่าฉันคือใครและเกิดมาทำไม ฉันรู้แล้วว่าฉันเนี่ยไม่ใช่ตัวฉัน ไม่ใช่ร่างกายฉัน แต่ฉันคือจิตวิญญาณที่มาอาศัยประสบการณ์ในร่างมนุษย์ เพื่อจะฝึกฝนเรียนรู้พัฒนา ให้ไปสู่แสงสว่าง ชีวิตที่สงบสุข และฉันก็ออกจากความเชื่อเก่าๆได้แล้ว 46 ปีที่ฉันต้องทุกข์และทรมานกับความเชื่อเก่าๆที่ฉันเคยเป็นมา แต่ตอนนี้ฉันรู้สึกกับชีวิตได้แล้ว ฉันภูมิใจในตัวเองได้แล้ว ฉันรักตัวเองเป็นแล้ว และฉันก็สามารถสัมผัสถึงอานุภาพของพระเจ้าที่มีอยู่ ฉันสัมผัสได้ ฉันสั่นสะเทือนความรู้สึกรักเมตตาจริงใจของพระเจ้าออกไป ยิ่งฉันสั่นสะเทือนความรู้สึกพวกนี้ออกไปจากใจฉันมากเท่าไหร่ ฉันก็มีความสุข มีความภูมิใจ มีความสบายใจ มีความมั่นใจ และก็ไว้วางใจชีวิต ฉันจะฝึกฝนต่อไป เพราะฉันยังไม่ค่อยรู้อะไรเลย